ซิดนีย์ช่วยเล่าเรื่องครอบครัวให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
เรามีบ้านสามหลัง บ้านคุณยาย บ้านหนู แล้วก็บ้านป้านัน คุณยายจะมีวันที่ให้เรากินข้าวพร้อมกันหนึ่งวัน ไม่ใช่เพราะจะได้เจอหน้ากัน แต่เพราะ
ไม่มีใครได้เรื่องกันสักคน พวกแกมันห่วย เฮงซวยกันทุกคน ที่พวกแกมีทุกอย่างทุกวันนี้ได้ก็เพราะฉัน ถ้าฉันตายไปสักคนพวกแกจะอยู่กันยังไง
นั่นน่ะสิครับคุณแม่ ผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ลองตายดูดีไหมครับ
แล้วพ่อกับแม่ของซิดนีย์ล่ะ
ชอบทะเลาะกัน
เอาแต่ออกไปข้างนอก กลับก็ดึกดื่น
ก็อยู่บ้านแล้วมันเจอแต่คนบ้าแบบคุณไง แล้วก็แม่คุณด้วย
แล้วเขาทะเลาะกันแรงไหม มีการทำลายร่างกายกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ แค่ปาของ
แล้วมีอะไรอีกไหม ถ้าซิดนีย์ยังคิดอะไรไม่ออก เรามาลองวาดรูปกันดูไหม
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.